You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการพอดแคสต์ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล เพราะเป้าหมายของเราทุกคนคือการมีชีวิตที่ดี มาพัฒนาตัวเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกับรายการ Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ กับผมอาจารย์เต้ ระพีบุญเปลื้อง จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้ครับผมจะมาชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้มาพูดคุยถึงปัญหาคลาสสิกของคนทุกยุคทุกสมัย นั่นก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักครับ หลายๆคนครับเมื่อเริ่มวิธีในการลดน้ำหนัก ตอนแรกๆมันก็ work ดีเนาะน้ำหนักมันก็ลงใช่แต่พอไปถึงจุดหนึ่งปรากฏว่าน้ำหนักเริ่มคงที่มีหนำซ้ำ พอผ่านไปอีกน้ำหนักมันเริ่มเพิ่มขึ้นมาอีกเด้งขึ้นมามากไปกว่าเดิมซะอีก หลายๆคนรู้จักกับคำนี้นั่นก็คือคำว่า Yoyo Effect วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงคำเนี้ย Yoyo Effect ว่ามันคืออะไร วิธีอะไรที่จะป้องกันไม่ให้เกิด Yoyo Effect และที่สำคัญวิธีการลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยและได้ผล กับอาจารย์ต้นครับ ดร.ชลชัย อานามนาถอาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดล สวัสดีครับอาจารย์ต้นครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
อันดับแรกเลยผมเชื่อว่าต้องมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องของการลดน้ำหนักกับอาจารย์ต้นเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
เยอะเลยแหละใช่ไหมครับอะไรคือปัญหาหลักเลยของคนที่ลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ลดไม่ลง
ใช่ครับ ส่วนใหญ่โดยหลักๆก็คือใจร้อนครับ
อ๋อใจร้อน
นะใจร้อนชอบหาวิธีอะไรที่แบบว่าโอ้โฮเร็วๆปุ๊บเลยครับแต่ไม่นึกถึงตอนที่ว่าน้ำหนักมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะว่ามันต้องใช้เวลาเพราะงั้นเหมือนกันครับเวลาลดน้ำหนักก็ต้องใช้เวลานะครับ
อ๋อ อา ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการอดอาหารการใช้ยาหรือว่าออกกำลังกายอย่างหักโหมเลยเหมือนกับว่าตอนนี้น้ำหนักเพิ่มมา10โลจะให้ลงให้ได้ภายใน1เดือนเงี้ย
โอ้โฮ
ซึ่งมันบางทีมันอาจจะหนักเกินไปหรือว่ามันผิดนะครับมันก็ทำให้เกิดกลไกอะไรต่างๆที่เป็นเอฟเฟกต์ออกมานะครับแล้วก็ทำให้จากที่น้ำหนักมันลงไปในช่วงแรกหลังจากนั้นมันก็เลยเพิ่มพูนขึ้นมาครับเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับขึ้นมา
ครับ <chuckles> ครับ
ซึ่งอันนี้แหละครับก็โดยหลักแล้วส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาพวกนี้อยู่
นั่นก็คือความหมายของ Yoyo Effect นั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าโดยหลักเลยครับเพราะว่าเกิดจากการที่เขาใช้วิธีที่ไม่เหมาะสมก็เดี๋ยววันนี้เราก็คงต้องมาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับในตัวนี้
อืม ครับ ครับ ผมว่านั่นแหละเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรอฟังเลยว่า
อือฮึ ครับ
วิธีในการที่จะลดน้ำหนักให้ปลอดภัยและได้ผลเนี่ย
อือฮึ ครับ
มันจะต้องทำยังไงโดยที่มันไม่กลับมาโยโย่อีกครั้ง
ครับ วันนี้ผมก็ได้เตรียมนะเคล็ดลับดีๆนะครับ555ไม่ใช่ครับ5ข้อนะครับ5 ข้อ
ไม่ 5 ข้อนะครับ
5ข้อนะครับเราหัวเราะไว้ก่อนเลยนะครับ
ได้เลยได้
นะครับ5ข้อนะครับก็
เริ่มจากข้อแรกก่อนเลย
ข้อแรกก่อนเลยครับต้องรู้จักตัวเองก่อน
รู้จักตัวเองรู้จักชื่อตัวเองงี้
ตัวเอง อันนั้นน่าจะรู้จักแล้วครับนะครับ
โอเค
<laughs> นั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับอาจารย์
ส่วนหนึ่ง
แล้วแต่จริงๆเราต้องรู้จักร่างกายตัวเราเองนะครับเพราะร่างกายเนี่ยแต่ละคนก็จะมีสรีระร่างกายที่แตกต่างกันนะครับตามรูปแบบที่แตกต่างกัน
อ๋อโอเค อือฮึ ครับ
นะครับอันแรกเลยคนที่มีลักษณะที่ใหญ่โตอ้วนนะครับ
อือฮึ
อ้วนหรือว่าตัวใหญ่นิดนึงนะครับมีกล้ามเนื้อมีไขมันที่เยอะนะครับซึ่งอันเนี้ยเวลาที่เราควบคุมอะไรต่างๆก็อาจจะแตกต่างกับคนอื่นหรือว่ากิจกรรมที่ออกกำลังกายก็อาจจะต้องแตกต่าง
อา ครับ
นะครับอันที่2อันนี้ก็ดูตรงข้ามเลยอันนี้ก็ผอมเลยแขนขาเล็กเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่บางทีพอเรามาลดปุ๊บแล้วบางทีโอ้โหค่อนข้างลดยากนะเพราะโดยโครงสร้างเนี่ยเขาก็เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว
อ๋อครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับอาจจะมีส่วนเกินที่บางจุดขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับอันที่3ครับอันนี้ก็น่าจะง่ายที่สุดอันนี้ก็น่าจะเป็นกำยำ
อ๋อ กำยำล่ำสัน
ล่ำสันนะครับอันนี้ก็มีกล้ามเนื้อที่มากซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นประเภทนี้จริงๆแล้วพวกนี้ขึ้นไวแล้วก็ลดไวนะครับ
อา อือฮึ
ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะงั้นสิ่งแรกเราต้องมารู้ร่างกายเราก่อนว่าเราเป็นประมาณไหนเราควรจะเลือกกิจกรรมแบบไหนเลือกทานอาหารแบบไหนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับร่างกายเราครับ
ครับ จากที่อาจารย์ต้นเล่าให้ฟังเนี่ยผมเริ่มรู้แล้วล่ะว่าผมเป็นคนที่ประเภทอ้วนง่าย แต่ละคนก็จะมีวิธีในการที่จะลดน้ำหนักที่แตกต่างกันเพราะว่าร่างกายของเราก็แตกต่างกัน
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงครับ
คราวนี้เราก็พอเราทราบตัวเองแล้วเราก็กำหนดเป้าหมายได้แล้ว
อา
แต่ตัวเป้าหมายเนี่ยถือว่าสำคัญครับบางคนเนี่ยเป้าหมายคือเราไปมองโอ้โหยาวมากเลยอย่างเช่นบอกว่า10กิโลฮะเราไปตั้งโอ้โห10กิโล
อา ครับ 10กิโล
10กิโลเนี่ยปุ๊บโอ้โหบางทีแบบว่าเหนื่อยนะครับ10กิโลอยู่ดีมาตั้งแต่ถ้าเราบอกว่าในแต่ละเดือนนะครับเราให้ลงเดือนละกิโลมันก็ใกล้ตัวหน่อยใช่ไหมเพราะงั้นเวลาที่เราตั้งเนี่ยอาจจะต้องตั้งที่มันใกล้ตัวเราที่สามารถที่จะทำได้ง่ายให้กำลังใจเราหน่อยไม่รู้สึกท้อไล่ไป
อ๋อ อืม 1 กิโล
1กิโลเงี้ยมันก็จะ
พอทอนมาเป็นสัปดาห์มันก็ 0.25 ใช่ไหม 2ขีดครึ่ง
ครึ่งกิโลด้วย ใช่ครับไล่ไปใช่ครับพอผ่านไปสักเดือน2เดือนคราวนี้ลองสักเดือนละ2โลซิ
อืมฮึ
ก็สัปดาห์ละเท่าไหร่ครับครึ่งกิโลก็ง่ายหน่อยนะครับ
ครับ ง่ายหน่อย ถ้าฟังจากอาจารย์ต้นแล้วเนี่ย
ครับ
ระยะเวลาที่ใช้ในการลดน้ำหนักเนี่ยเช่น1เดือนก็ตั้งเป้าไว้1กิโลหรือ2กิโล
ครับ ครับ
ถ้ามากกว่านี้เช่นตั้งเป้าไว้เลย5กิโลกรัมต่อเดือนเนี่ยมันเยอะไปหรือเปล่ามันจะมีผลเสียหรือเปล่า
ครับ มันค่อนข้างหนักนะครับเพราะถ้าบอกว่าโอ้โห1เดือน5กิโลเนี่ยใน1สัปดาห์เนี่ยเราต้องได้เท่าไหร่ครับกิโลกว่าๆแล้ว
อือฮึ
ซึ่งกิโลกว่าๆเนี่ยถ้าพื้นฐานของเราไม่ดีจริงๆอ่ะมันไม่ควรด้วยนะครับมันก็จะทำให้กลไกการที่ลดไปเนี่ยแทนที่มันจะเป็นไขมันมันอาจจะเป็นตัวกล้ามเนื้อเพราะพอเราไปโหมมากปุ๊บพอกล้ามเนื้อสูญเสียไปเยอะๆเนี่ยปุ๊บในระยะยาวกล้ามเนื้อเป็นตัวที่ใช้พลังงาน
อือฮึ อ๋อครับ ครับ อือฮึ
มันก็ไม่มีตัวที่จะมาใช้พลังงานเพราะงั้นโอกาสการสะสมของไขมันอันใหม่กับการที่จะใช้ไขมันอันเก่าก็ยิ่งทวีคูณขึ้นมามันก็จะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นในระยะยาวครับ
อือฮึ อา เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นเป้าหมายในการลดน้ำหนักของเราเนี่ยก็คือการลดไขมันไม่ได้ไปลดกล้ามเนื้อ
ใช่เราไม่ได้ลดครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
หลายท่านบางทีบอกโอ้ดีใจน้ำหนักลงเยอะเลยแต่หารู้ไหมพอไปดูเปอร์เซ็นต์ไขมันกับกล้ามเนื้ออ้าวส่วนที่หายไปไขมันไม่แทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยกลายเป็นกล้ามเนื้อเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ไม่ดีเลยครับในระยะยาวนะครับ
อือฮึ อาครับ
ขั้นตอนต่อไปเราก็คือต้องออกกำลังกายที่เป็นการลดไขมันไม่ใช่ลดน้ำหนัก
อื
อ่า
คำถามคือทำไมลดไขมันกับลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่เท่ากันเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าหลายท่านชอบคิดว่าเป็นการเวลาที่น้ำหนักเราลดลงลดลงมันน่าจะเป็นส่วนที่ดีครับแต่ถ้าการลดลงแล้วมันไปไกลว่าไปสูญเสียเรื่องของตัวกล้ามเนื้ออันนี้ไม่ดี
อาครับ อืม
นะครับเพราะวัตถุประสงค์ถ้าเราลดน้ำหนักเราก็ควรต้องให้ตัวไขมันลดใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็นกล้ามเนื้อลดไปเนี่ยก็ย้อนกลับมาครับกล้ามเนื้อก็คือต้องใช้พลังงานเพราะงั้นมักจะเป็นตัวที่ใช้พลังงานเพราะงั้นพอกล้ามเนื้อน้อยลงน้อยลงเนี่ยในอนาคตไขมันอะไรต่างๆก็จะสะสมได้ง่ายขึ้นไอ้ไขมันของเก่าก็เอาโดนดึงไปใช้ได้น้อยลง
ครับ ครับ อืม อือฮึ
เพราะงั้นน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้แหละครับก็คือเคล็ดลับที่2ครับเราต้องพยายามควบคุมในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยการลดไขมันไม่ใช่ลดน้ำหนัก
อา ครับ ครับ คำถามสำคัญตามมาทันทีแล้วจะออกกำลังกายยังไงให้มันลดไขมันล่ะ
ครับ เอาละครับอันนี้แหละครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับว่าเราต้องควบคุมให้อยู่ในความเหมาะสมครับความหนักที่เหมาะสมนะครับส่วนใหญ่แล้วเรามักจะใช้ในเรื่องของตัวชีพจร
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับชีพจรก็คือส่วนใหญ่พวกนี้จะอยู่ประมาณ 65-75% นะครับซึ่งเราก็ใช้ง่ายๆเลยครับเราลองอย่างนี้ก็ได้ครับยกตัวอย่างครับเอา220ลบด้วยอายุนะครับ10 ลบด้วยอายุ
220 ลบด้วยอายุของตัวเอง
ของอายุผมแล้วกันเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ
อาได้ครับยกตัวอย่าง
220ลบด้วยอายุ20ของผม
<chuckles> เดี๋ยว <chuckles> โอเคเป็นตัวเลขสมมุติ
สมมุติครับผมสมมุตินะครับ
220ลบ20เดี๋ยวผมตั้งกัน220ลบ20 เท่ากับ200อะ
ใช่ครับ 200อันนี้ก็คือเป็นความสามารถสูงสุดของผมใช่ไหมครับ
เรามีตัวเลขแล้ว อาครับ
แต่ทีนี้เราต้องการที่จะมาลดออกกำลังกายให้อยู่ประมาณ 65% ถึง 75%
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าดูตัวเลขตรงๆก็คืออยู่ประมาณ130ถึง150
ถึง 150 อ๋อหน่วยมันคืออะไรครับครั้งต่อนาทีอ๋อนี่ก็คือเราบอกว่า220ลบด้วยอายุ
นะครับ ครั้งต่อนาทีเน้นเป็นครั้งต่อนาที ใช่ครับ
ก็จะได้เป็นตัวเลขของชีพจรที่สูงที่สุด
สูงสุดอันนั้นคือความสามารถของเรานะอย่างของผมเนี่ยวัย20เนี่ย
สูงสุด อ๋อ ครับ <chuckles>
สูงสุดของผมก็คือ200
อาเข้าใจแล้วครับ
อาจารย์เขายิ้มแบบไม่เชื่อว่าผม20
ยิ้มเลย <chuckles> ครับถ้างั้น 65-75%ของ 200ก็คือ130 ถึง 150 ระยะนี้ในโซนเนี้ยมันดียังไงครับ
นะครับ ใช่ครับ 10 ใช่ 150 ความเหนื่อย อาจารย์เต้อาจจะเคยได้ยินครับบางทีเราออกกำลังกายปุ๊บมันจะบอกว่าเอ้ยโซนนี้เป็นโซน fat burn โซนนี้เป็นโซน cardio นะครับไอ้ fat burn เนี่ยแหละมันก็เป็นโซนที่เหมาะสมกับการที่ใช้พลังงานจากไขมันโดยตรง
อาใช่ อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะงั้นเวลาที่เราออกกำลังกายตัวนี้มันก็จะส่งผลโดยตรงอย่างน้อยเป็นแนวทางให้เราละเฮ้ยถ้าเราต้องการลดน้ำหนักนะก็ควรอยู่ประมาณนี้
ครับ อือฮึ
แต่บางทีหลายท่านใจร้อนไงมีความรู้สึกว่าอู้ขึ้นเท่านี้ปุ๊บเรายังไปได้อีก
อา นั่นน่ะสิ
หนักได้อีกอู้เดี๋ยวเสียเวลา
ก็อยากลดเร็วๆอะ <chuckles>
ชั่วโมงได้นิดเดียว แต่อย่างที่บอกครับว่าอันเนี้ย เราต้องการลดไขมันเราไม่ได้ต้องการลดน้ำหนักเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามควบคุมให้มีการใช้ไขมันที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็
ครับ อือฮึ อือฮึ
อาจจะเบานิดนึงก่อนครับแต่ในระยะยาวเนี่ยอาจารย์เต้อาจจะเหมือนเดิมครับออกกิจกรรมตัวเดิมเนี่ยเลย130 150เนี่ยอาจารย์เต้อาจจะทำได้หนักขึ้นเพราะว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้วเราอาจจะเพิ่ม
อืม
speed ได้ขึ้นว่าความเร็วได้ขึ้นอะไรต่างๆกิจกรรมที่หนักได้ขึ้นโดยที่หัวใจเราก็ยังคงอยู่โซนนี้
อือฮึ ครับ นอกจากจะใช้ไขมันเป็นแหล่งสร้างพลังงานแล้วเนี่ยการออกกำลังกายในโซน2เนี่ยมีข้อดีอย่างอื่นไหมครับเนี่ย
ครับ ครับ พอโซน2ปุ๊บมันจะไม่มีความเข้มข้นหรือความหนักที่มากเพราะฉะนั้นอาจารย์เต้ก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้ต่อเนื่องได้นานนะเพราะอย่างบางทีปุ๊บเราออกไปแค่แป๊บเดียวโอ้โหไม่ไหวละเหนื่อยละแทนที่เราจะได้ใช้พลังงานหรือว่าดึงไขมันไปใช้ได้เยอะกลับได้อยู่แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ประเด็นที่2ครับพอเริ่มมีความหนักอะไรมากขึ้นเนี่ยความล้าความเมื่อยต่างๆแทนที่เราจะออกกำลังกายได้5วันวันละ 50 นาทีมันก็จะต้อง
อา อืม อืม อือฮึ
พอออกวันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวขอพักก่อน2วันเพราะมันมีความระบมความเมื่อยล้าแทนที่เราจะต่อเนื่องใช้พลังงานได้ต่อเนื่องก็กลายว่าต้องหยุดไปก่อน2วันเพราะงั้นตัวพวกนี้ก็ต้องให้เหมาะสมนะครับ
อา เข้าใจเลย อืม ชีวิตจริงผมเลยครับ <laughs> ออกกำลังกายวันหนึ่งแล้วก็พักไป3วันแถมออกกำลังกายเสร็จแล้วหิวอีก
อ้าวแล้วครับ อ๋อ อ๋อนั่นละ
มันเกี่ยวข้องกันไหมเนี่ย
อันเนี้ยไอ้ตัวที่หิวเนี่ยนั่นก็คืออันหนึ่งครับเพราะว่าเวลาที่เราถ้าเราออกในลักษณะที่มันเบานะครับ
อะฮะ
มันจะทำให้ตัวระดับไอ้ตัวความเข้มข้นหรือว่าการใช้พลังงานเนี่ยเราไม่ไปกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าหิวแต่เมื่อไหร่ท่านอาจารย์ออกกำลังกายที่หนักเกินเนี่ยบางทีมันเป็นแหล่งพลังงานเป็นตัวอื่นครับเป็นคาร์โบไฮเดรตเรื่องของตัวน้ำตาลในเลือดมันก็ทำให้น้ำตาลเราตกลงคาร์โบไฮเดรตน้อยลง
อืม <chuckles>
หลังจากนั้นปุ๊บเราเห็นอะไรเราก็จะรู้สึกว่าอยากทานไปหมดทุกอย่างเลย
<chuckles> ใช่
ซึ่งไปๆมาๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ครับใช่ไหมเพราะว่าเรา
เออ
อุตส่าห์ลดน้ำหนักมาได้เยอะแล้วแทนที่เราจะทานแค่ชดเชยคราวนี้มันไม่ใช่ชดเชยแล้วครับ
อืม
ไปเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับอาจจะมากกว่าที่เราออกกำลังกายอีกนะครับ
<chuckles> มิน่าล่ะผมถึงคุมน้ำหนักไม่ได้สักที
<laughs> เอาแล้ว
อาจารย์ต้นลองแนะนำกิจกรรมหรือว่าตัวชนิดกีฬาที่เหมาะสำหรับในการคุมโซน2นี้ให้ได้อะ
คุมโซน 2ครับจริงได้หมดนะครับถ้าเป็นในเรื่องของจริงอะผมพยายามมันได้2ลักษณะครับลักษณะแรกก็คือเรื่องของ
อืม
cardio นะครับ cardio เนี่ยทุกคนเนี่ยจะเข้าใจอยู่แล้วครับออกกำลังกายให้ต่อเนื่องอะไรต่างๆซึ่งพวกนี้จะง่าย
อาครับ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินผมใช้เรื่องการเดินเลยนะเพราะว่าหลายท่านลดน้ำหนักบางทีเราตอนนี้ยิ่งกระแสเรื่องการวิ่งมาใช่ไหม
อือฮึ อา ครับ
หลายท่านก็บอกโอ้ยต้องวิ่งนะต้องให้มีเหงื่ออะไรต่างๆบางทีเราใช้เดินครับเดินเนี่ยมันจะค่อนข้างควบคุมได้ง่ายแล้วก็ตัวชีพจรมันก็จะไม่กระโดดขึ้นไปเยอะเกินเราก็สามารถทำได้ต่อเนื่องได้นาน
อือฮึ อือฮึ อ๋อครับ ครับต้องเร็วขนาดไหนเดินเนี่ยครับ
เร็วก็เหมือนเดิมครับว่าเราย้อนกลับไปดูที่ตัวชีพจรครับให้อยู่ประมาณ 130ถึง 150เมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ๋อกลับไปดูที่ชีพจรอืม ครับ
คราวนี้ก็อยู่ที่เราละเราจะเดินช้าเดินเร็วแต่พยายามคุมให้อยู่ตรงนั้นหรือแม้กระทั่งว่าถ้าวิ่งเราก็ต้องวิ่งควบคุมให้อยู่ประมาณนั้น
อืม
จักรยานได้
อือฮึ
ว่ายน้ำได้นะฮะแต่อย่างที่บอกครับอย่างจักรยานว่ายน้ำเนี่ยอาจจะต้องมีทักษะที่มันเพิ่มเติมขึ้นจักรยานก็ต้องมีเรื่องการทรงตัวพื้นที่สิ่งอำนวยความสะดวกใช่ไหมครับแต่วิ่งเดินเนี่ยอาจจะง่ายว่ายน้ำยิ่งไปใหญ่เลยนะ
อือฮึ อืม อือฮึ
พอถามหลายๆท่านปุ๊บบางท่านโอ้โหว่ายน้ำไม่แข็งด้วยพอบอกออกกำลังกายให้ลดน้ำหนักให้ว่ายน้ำอ๋อยิ่งต้องไปหัดว่ายน้ำอีก
<chuckles> <chuckles>
อาจจะเป็นงานเข้าไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะปรับนะครับเอาสิ่งที่ง่ายๆเราก่อนนะครับเพราะบางทีบางท่านไปมองแบบไปตามคนอื่นเงี้ยบางทีเราก็โอ้โหยิ่งจะเกิดภาระให้มาตัวเองมากขึ้นนะครับก็ใช้ตัวง่ายๆนะครับ
อา ครับ อือฮึ อือฮึ
ข้อที่3ครับ
อาได้
ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายด้วย weight training
เวตเทรนนิง
ซึ่งหลายท่านจะมีความรู้สึกว่าเวลาที่ลดน้ำหนักเนี่ยฉันต้อง burn สิใช่ไหมฉันต้องให้ออกต่อเนื่อง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิครับ
อันนั้นมันเป็นโดยตรงแต่ weight training เนี่ยครับมันเหมือนกับเป็นทางอ้อมครับถ้าเหมือนกับปิดทองก็คือปิดทองหลังพระ
อา ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นครับเพราะว่าจะได้นึกถึงเวลาที่เราเล่นหน้าท้อง
ครับ
เราบริหารหน้าท้องเนี่ยไม่ใช่พอเล่นเสร็จปุ๊บโหมันมีการ burn ลดไปเลย
เออ
ไม่ใช่แต่มันทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้น
มันก็มีการดึงพลังงานเผาผลาญอะไรที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น weight ก็คือหลักการนี้แหละครับคือเล่นปุ๊บสำหรับกล้ามเนื้อจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในขณะพักหรือว่าในชีวิตประจำวันเรามันมีการที่ใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นทันที
อืม อ๋
ซึ่งโดยที่เราบอกว่าโอ้โหเราต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยกลายว่าวันนี้เฮ้ยฉันมีใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาละ300-400แคลอรี่โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายเลย
อืม อือฮึ
เพราะในตัว weight เนี่ยเหมือนกับปิดทองหลังพระแล้วครับ
อืม
เป็นทางอ้อมแต่การทางอ้อมที่ดีเพราะว่าเป็นการดึงเอาจากแหล่งของไขมันมาใช้ที่เพิ่มมากขึ้น
อ๋อนั่นก็คือ
โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลย
เรา train ให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงขึ้นและมีขนาดใหญ่ขึ้น
ใช่ ครับ
แม้แต่ขณะพักขณะนอน
ก็ยังมีการใช้
กล้ามเนื้อเหล่านี้ก็ยังใช้พลังงานอยู่
เพิ่มเติมมากขึ้นใช่แล้วครับ
อ๋อเป็นหลักการ
ซึ่งอันเนี้ยจาก cardio ไปแล้วใช่ไหม300ถึง300แคลอรี่พอไอ้นี้อีกมีเพิ่มในแต่ละวันอีก400ถึง500เพราะงั้นวันนี้เราได้ไปละ700-800แล้ว
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับแทนที่เราต้องไปโอ้โหวิ่งอย่างเดียว700-800อย่างน้อยก็ช่วยละ
กล้ามเนื้อชุดไหนหรือว่ามัดไหนที่เราน่าจะเน้นเป็นพิเศษไหมครับ
<chuckles> เอาละครับอันนี้ก็สำคัญครับพอบางท่านบอกว่ากล้ามเนื้อปุ๊บก็บอกโอ้โหเนี่ยอาจารย์บอกกล้ามเนื้อเนี่ยปกติก็เล่นกล้ามเนื้อทุกวันเลยแต่เล่นอยู่ท่าหน้าแขนอย่างเดียว
อือฮึ
<chuckles> นะครับบอกเอ๊ะทำไมน้ำหนักมันไม่ลงสักทีนะ
<laughs> อะฮะ
ไม่ค่อยเผาผลาญเลยนะครับไอ้ตัวกล้ามเนื้อชุดที่ฝึกเนี่ยเราก็ต้องดูเขาเรียกว่าเป็นพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่
มัดใหญ่
มัดใหญ่นะครับหรือว่าที่ต้องใช้ในส่วนที่ผ่านข้อต่อเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตเห็นก็คือส่วนใหญ่เป็นท่าพวกบริหารพวกขาท่า
อา ครับ
squat เงี้ยย่อปุ๊บเนี่ยโอ้โหใช้ทั้งสะโพกทั้งขาแกนลำตัวต้องช่วยประคองเพราะงั้นพวกนี้จะมีการที่ดึงพลังงานมาใช้ได้เยอะอย่างเช่นกล้ามเนื้อหน้าอกเนี้ยก็ท่าพวกดันพื้นนะครับท่าบริหารอกนะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับที่จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญหรือว่าเร่งการเผาผลาญที่เพิ่มมากขึ้นหรือว่าหลังนะครับที่เราดึงโหนดึงเข้าหาตัวพวกนี้
อืม อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ ครับ อืม
ก็ถือเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เพราะงั้นเวลาถ้าเราจะลดน้ำหนักเราก็อาจจะต้องเน้นพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก่อน
คุณผู้ฟังที่เป็นสุภาพสตรีหลายๆท่านกังวลครับว่า
ครับ
ถ้าทำ weight training เยอะๆแล้วกล้ามเนื้อมันจะใหญ่โตจนกระทั่งไม่สวยหรือเปล่าครับ
อ้าวประเด็นแรกคือเรื่องของฮอร์โมนที่แตกต่างกันอยู่แล้ว
อาครับ
นะ สุภาพสตรีก็ต้องมีฮอร์โมนสุภาพสตรีเยอะหน่อยนะเพราะงั้นต้องบอกว่าถ้าจะให้เล่นแล้วแบบขึ้นมาเท่าผู้ชายเนี่ยคงต้องเล่นแบบเยอะมากนะเพราะว่าขนาดผู้ชายหลายๆท่านบางทีเล่นแล้วเล่นอีกนี่ยังแบบ
อาครับ อือฮึ ไม่ขึ้น
บนแล้วบนอีกยังไม่อยากจะขึ้นเลยฮะบนนี่คือบนไหว้พระนะฮะ
<chuckles> อ๋อเหรอครับ <laughs>
<laughs> ยังไม่ค่อยจะขึ้นเลยอันที่สองก็คือวิธีการครับ
อือฮึ
มันมีเรื่องของวิธีการอยู่ว่าเราจะเล่นเพื่อพัฒนาอะไรกันเรื่องของความแข็งแรง
อือฮึ
ขนาดความทนทานเพราะงั้นถ้าเราต้องการอะไรเราต้องการกระชับต้องการลดเราก็อาจจะปรับเรื่องอีกวิธีหนึ่ง
อือฮึ
ถ้าต้องการให้แข็งแรงขึ้นก็ปรับอีกอย่างหนึ่งถ้าต้องการให้ขนาดก็ปรับอีกอย่างหนึ่งเพราะงั้นตรงนี้มันก็สอดคล้องกันอย่างเงี้ยอย่างถ้าเราต้องการเรื่องของกระชับต้องการเรื่องของความทนทานนะต้องการลดน้ำหนักเงี้ยก็อาจจะเที่ยวหนึ่งก็เล่นประมาณ
ครับ
12-15 ครั้งให้เล่นต่อเนื่องนะครับถ้าเกิน15ครั้งไม่สามารถยกได้แล้วนั่นคือจำนวนครั้งที่เหมาะสมแล้วเพราะงั้นน้ำหนักที่เราให้ไอตัวความหนักที่เราให้มันก็ต้องหนักไม่มากครับที่เราสามารถเล่นได้15ครั้งต่อเนื่อง
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็จะมีเรื่องของกลไกต่างๆหรือพักระหว่างเที่ยวนะพอเราเล่นเบาใช่ไหมครับจำนวนครั้งได้นานปุ๊บแทนที่เราจะพักนานนะครับเพื่อที่ให้หายเมื่อยก่อนไม่ใช่เราก็พักสักครู่เดียวปุ๊บกลับมาเล่นใหม่ก็คือพักประมาณแค่ครึ่งนาทีกลับมาเล่นใหม่นะครับพวกนี้ก็จะส่งเสริมเรื่องของการกระชับให้ทำให้มีการเผาผลาญที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึครับใน1สัปดาห์เนี่ยควรจะทำ
ครับ
weight training บ่อยขนาดไหนครับเนี่ย
เวท อันนี้ก็ประมาณ 1-2 ครั้งครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยการเล่นเวทก็จริงๆแล้วมันก็คล้ายกับการที่เราบาดเจ็บอะครับ
ครับ อืม
เราอาจจะต้องพักประมาณ24 ชั่วโมงถึง48 ชั่วโมงเพราะงั้นก็ควรเล่น1วันก็พักสักประมาณ2วันนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ไล่ไปเพราะงั้นในสัปดาห์ก็คือสักประมาณ2ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ถามว่าบางท่านบอกว่าโอ้แล้วเราเล่นสัปดาห์ละครั้งนะสัปดาห์ละครั้งเนี่ยการกระตุ้นหรือว่าการปรับเปลี่ยนหรือว่าการปรับร่างกายเนี่ยบางทีมันอาจจะน้อยเกินไปมีการกระตุ้นที่ไม่ต่อเนื่อง
อืม
1ครั้งต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับอันนั้นอาจจะน้อยไปนิดนึงถ้า2ครั้งเนี่ยกำลังดีนะครับไล่
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็2ครั้งผมฝากไว้นิดนึงบางหลายท่านเนี่ยอาจจะชอบเจอว่า2ครั้งก็คืออ๋อ2ครั้งแล้วเราว่างเสาร์อาทิตย์ เราก็เลยเสาร์อาทิตย์เลย
ก็ทำติดกันเลย <chuckles>
ซึ่งมันกลายเป็นพักไปทั้ง5วันแล้วซึ่ง2ครั้งเนี่ยอาจจะให้ดีก็คือ1วันแล้วพักสัก
อ๋อ
2-3 วันแล้วก็มาเล่นแต่ไม่ใช่แบบว่า 2ครั้งคือ2ครั้งติดเลยเขาบอกอ๋ออาจารย์ต้นบอก2วันต่อสัปดาห์ก็เลยเสาร์อาทิตย์เลยครับพักไป 5วันกลับมาใหม่เสาร์อาทิตย์
อ๋อ อือฮึ อืม เราพูดถึงเรื่องของการใช้พลังงานมาแล้วในฝั่งของการเลือกกินอาหารก็น่าจะสำคัญใช่ไหมอาจารย์ต้น
ครับ โอ้โฮแน่นอนครับ555อันนี้คืออันที่ 4ของเราครับคือเรื่องอาหารครับ
<chuckles> ครับ
การที่เปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดเนี่ยจริงๆโดยหลักมันมาจากอาหาร
อาๆ
ออกกำลังกายเนี่ยบางทีเราบอกว่าออกแทบแย่ใช่ไหม
อือฮึ
อาจจะไม่ค่อยได้อะไรครับโอ้โฮอาหารนี่ตัวปรับเปลี่ยนเลยนะครับเพราะงั้นเวลาที่ลดน้ำหนักเนี่ยบางทีก็ต้องคุมอาหารครับ
ครับ คุมอาหาร
ผมใช้คำว่าคุมนะ
อาคุม
เพราะว่าถ้าเราไปอดปุ๊บนี่มันจะกลับไปโยโย่อีกนะครับก็คุมอาหารครับ
อือฮึครับ ครับ
แล้วก็พยายามทานไอ้ที่สิ่งที่เราชอบอะ
อืม
หลายท่านบอกว่าโอ้โฮปรับเปลี่ยนหมดเลยโอ้โฮให้เปลี่ยนไอ้สิ่งที่ชอบหาไม่ได้เลยอะไรต่างๆแต่เราอาจจะลดลงครับใช่ไหมลดลงให้มัน
อืม อะฮะ อะฮะ
ขนาดเล็กลงนะครับพวกนี้มันก็จะช่วยได้ครับมันก็จะเอาแค่เล็กลงน้อยลงกว่าเดิมเนี่ยปุ๊บอย่างน้อยตัวพลังงานที่เข้าไปมันก็น้อยลงแล้วไล่ไป
อืม มีกลุ่มอาหารที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมเพราะว่าหลายๆคนมักจะบอกว่าถ้าจะคุมอาหารนะให้ระวังแป้งกับไขมัน
แป้งกับไขมันอันนั้นแน่นอนครับผมเอาใช้งี้ครับของหวานของของหวานของเค็มไขมันเนี่ยพวกนี้อาจจะต้องเลี่ยงเลยพวกของทอดอะไรต่างๆนะครับเลี่ยงหรือว่าให้น้อยลง
อา ฮะครับ อือฮึ
นะครับแต่ตัวแป้งเนี่ยนะครับแป้งเราก็ต้องบอกงี้ครับว่าหลายคนถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้แรงร่างกายอะไรมากโอเคมันอาจจะลดได้หรือว่าให้น้อยลงได้แต่ถ้าเป็นเราเป็นปกติครับ
อืม อือฮึ อืม อือฮึ
แล้วเราต้องการลดน้ำหนักเนี่ยมื้อเช้ากับมื้อกลางวันก็ยังคงต้องให้ปกติอยู่ครับแต่มื้อเย็นเราอาจจะตัดให้น้อยลงในเรื่องของพวกคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้ง
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเราตัดหมดเลยเนี่ยมันอาจจะส่งผลกับในเรื่องการทำงานเราหรือว่าการใช้ชีวิตเราได้โดยเฉพาะถ้าเราทำงานเราต้องใช้ร่างกายอะไรต่างๆนะครับ
อืม อืม ครับ ครับแล้วโปรตีนล่ะควรจะเน้นกระหน่ำเน้นโปรตีนเลยไหมครับหรือยังไงเนี่ย
โอ้ โปรตีนก็ไม่ต้องถึงกับหนักครับแต่อาจจะต้องให้เพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับตัวโปรตีนนี่คือจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องการเพิ่มปริมาณของกล้ามเนื้อแต่การทานโปรตีนเราก็ต้องออกกำลังกายคู่ด้วยนะครับไม่ใช่พอไปทานโอ้โฮแบบว่าเฮ้ยเขาให้เน้นโปรตีนก็เน้นโปรตีนอย่างเดียวจนลืมไปเลยว่าจริงๆแล้วในโปรตีนถ้าเราดูจริงๆนะครับไม่ว่าเราจะทานเนื้อหรือหมูอะไรก็แล้วแต่มักจะสอดแทรกด้วยไขมันอยู่แล้ว
อ๋อครับ อือฮึ อืม <chuckles> ครับ ครับ
เพราะงั้นการทานโปรตีนเราก็ต้องเลี่ยงนิดหนึ่งครับอาจจะต้องเลือกครับทานโปรตีนได้แต่พยายามเอาเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างที่มีไขมันที่น้อยครับอย่างถ้าเป็นตัวไก่เงี้ยก็ต้องอกไก่ใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ อือฮึ
ไล่ไปหรือว่าตัวไอ้หมูนี่ก็อาจจะ มีมันหมูที่ค่อนข้างน้อยนะครับรวมถึงเรื่องไข่ต้มไข่ต้มนี่ง่ายที่สุดเลย
อา ครับ
นะครับหลายท่านผมว่าตอนนี้หลายท่านก็นิยมเป็นเรื่องไข่ต้มง่ายขึ้นนะครับ
ครับเรารู้แล้วว่าเราควรจะเลือกกินอะไรและ
ครับ
ลดอาหารประเภทไหน
ครับ
ประเด็นสำคัญคือแล้วควรจะกินมากขนาดไหน
มากขนาดไหนเลยครับโดยปกตินะครับจริงๆแล้วในแต่ละช่วงเราก็เขาเรียกว่าพื้นฐานของคนครับจะมีเรื่องการเผาผลาญผมก็เอาไว้เป็นกลางๆแล้วกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณเนี้ย
อืม
1,600 ถึง 1,800 นะครับไม่ว่าชายหญิงหรืออะไรผู้ชายก็อาจจะมากขึ้นกว่าหน่อยนึง
อือฮึ
อันนี้ก็คือโดยทั่วไป
ครับ
ในชีวิตประจำวันเราใช้เพราะงั้นตรงนี้ก็คือเราง่ายๆเลยครับอย่างถ้าอาจารย์เทพบอกว่าเราต้องใช้ประมาณ
ครับ
1,800 นะครับงั้นเราก็ควรต้องทานหรือว่าอะไรต่างๆให้อยู่ประมาณ
อือฮึ
1,800 ครับ
1,800นี่คือมีหน่วยเป็นแคลอรีเนาะไม่ได้พูดถึงจำนวนบาทเนาะ
ใช่แคลอรี่ ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับเดี๋ยวบอก 1,800 นี่โอ้โหคราวนั้นนั่นหนักเลยครับนั่น
<laughs> เดี๋ยวโอ้โฮ หนักเลย
นะครับ นั่นหนักเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของแคลอรี่ครับเพราะงั้น 1,800 ปุ๊บอย่างถ้าอาจารย์ได้บอกว่าทานข้าวงั้นข้าวเราเอาแบบเอาจานปกติของเราแล้วกันในแต่ละมื้อก็
อาครับครับ โอเค ครับ อา
400-500 แคลแล้วนะครับเพราะงั้นอันนี้อีก3จานถ้าเราบอกว่าเราทานข้าว3มื้อมื้อละจานก็แน่นอนละ
อือฮึ 1,500 แล้ว
1,500 ละเพราะงั้นอีก3แคลเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราก็พยายามมองหน่อยแล้วกันครับเฮ้ยวันนี้จะอะไรดีหรือถ้าเราอยากทานของหวานนิดนึงเราก็อาจจะต้องลดข้าวลงหน่อยครับไอ้จาก500 แคลนะฮะในมื้อไหนก็อาจจะลดลงสัก300เหลือ350
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะพยายามเติมไล่เติมเต็มพวกนี้
ครับ
นะครับเพราะงั้นตัวพวกนี้ก็เป็นตัวที่คิดง่ายๆนะครับแต่มื้อเช้าให้ความสำคัญนิดนึงครับเพราะหลายท่านบางทีมักจะมองข้ามมื้อเช้า
อือฮึ อืม
ซึ่งมื้อเช้าเนี่ยจะช่วยในการเร่งการเผาผลาญได้ดี
อือฮึ
เช้าก็ให้หนักหน่อยกลางวันก็เบาลงมานิดนึงตอนเย็นก็พยายามลดลงให้น้อยลงน้อยลงนะก็ยึดตามพวกนี้ก็จะทำให้ง่ายขึ้น
อือฮึ ครับ ครับ มื้อเย็นเนี่ยอาจารย์ต้นแนะนำให้งดไปเลยไหมอะ
ถ้าถามผม <laughs> ผมไม่ให้งดครับแต่เราอาจจะใช้อย่างนี้ครับใช้ในเรื่องของการทานให้น้อยลง
อ๋อครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งของคาร์โบไฮเดรตเช้ากลางวันอาจจะมีคาร์โบไฮเดรตที่เยอะนะครับตอนมื้อเย็นก็ตัดให้น้อยลงนะครับได้ครับ
อืม มาถึงวิธีสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ต้นครับ
ครับผมแน่นอนครับ5 5 5อันนี้5สุดท้ายของเรานะครับก็คือในเรื่องของการนอนครับพักผ่อนครับ
<laughs> โอเค นอน
หลายท่านจะบอกว่าไอ้เรื่องนอนเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหากับเรื่องของการน้ำหนักเพิ่มไขมันเพิ่มนะครับ
นั่นน่ะสิ
แต่โอ้โหนี่เป็นตัวหลักเลยครับ
เหรอครับ
เพราะว่าเวลาที่นอนปุ๊บร่างกายเราก็จะมีการเผาผลาญอย่างที่บอกครับ
อือฮึ
มันมีการเผาผลาญใช้พลังงานอยู่แล้วครับแต่พอเรานอนน้อยลงการเผาผลาญหรือว่าการพักผ่อนอะไรต่างส่วนต่างๆพวกนี้มันก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องพยายามนอนให้เหมาะสมครับแต่ทีนี้นอนให้เหมาะสมยังไงเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นประสบการณ์โดยตรงของผมนะผมเป็นคนที่นอนน้อยมากนะอาจารย์เนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ ยังไงครับกี่ชั่วโมง
วันนึงเนี่ยผมจะนอนแค่ไม่เกิน4ชั่วโมง
โอ
แต่มัน้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็อย่างที่บอกว่า
<chuckles>
มันก็เลยทำให้บางทีมันกระตุ้นทำให้บางทีน้ำหนักตัวผมเพิ่มเร็วขึ้นเพราะว่าพอวันนอนน้อยนอนน้อยปุ๊บเนี่ยเราจะทราบทันทีเพราะงั้นจุดเนี้ยก็คือต้องพยายามนอนให้ปกติครับคุมให้ได้ให้เพียงพอ 6-8 นะครับ
เพียงพอ อืมครับ ถ้าคุณผู้ชมเอาเทคนิค555ของอาจารย์ต้นไปใช้เนี่ย
ครับผม
มันจะเริ่มเห็นผลสักเมื่อไหร่ครับ3เดือนผ่านไปหรือว่า2เดือนก็เริ่มเห็นผลแล้วอะไรงี้
ถ้าโดยทั่วไปจริงๆพวกนี้ประมาณสัก2เดือนนี้ก็เห็นผลแล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
เราจะเห็นทันทีครับการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ จริงๆสัดส่วนเราจะแน่นอนนะครับอย่าไปกังวลเรื่องน้ำหนักตัวครับบางท่านไปเรื่องของน้ำหนักตัวเพราะเราไปคิดว่าโอ้โหพอชั่งน้ำหนักเฮ้ยน้ำหนักไม่เปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนเลยเพราะสิ่งที่น้ำหนักไม่เปลี่ยนเนี่ยจริงๆและในเรื่องของส่วนประกอบอาจจะเปลี่ยนครับ
อืม <chuckles> ครับ อืม
อย่างเช่นไขมันมันอาจจะน้อยลงนะครับมันมีอาจจะมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นมันก็เลยทำให้น้ำหนักเหมือนไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
หรือว่านั้นเราทานดื่มน้ำเยอะมันก็อาจจะมีเรื่องของน้ำหนักที่มันเยอะมันดูไม่เปลี่ยนแปลงเพราะงั้นตัวพวกนี้อย่าไปกังวลมากครับแต่พยายามให้ดูในเรื่องของตัวสัดส่วนหรือว่าปริมาณของไขมันนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับพอบางทีบางท่านบอกว่าเอ้ยน้ำหนักไม่ลงไม่ลงนะแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเอวเรามีขึ้นนี่เอ้ยต้นขาเราก็เรียวลงอ่ะนะแล้วทำไมเราจะไปกังวลเลยเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับ
อืม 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 ครับ พอน้ำหนักลดมาถึงเป้าหมายแล้วก็หยุดทำอย่างที่อาจารย์ต้นว่ามาเลยดีไหมหรือว่ายังไงครับ
ครับ อ้าวอันนี้ก็
<chuckles>
ต้องบอกงี้ครับก็จะคล้ายกับเรื่องของทุกอย่างครับเหมือนเราทานยาเราอาจจะต้องค่อยๆค่อยๆลดโดสลงนะฮะ
อ๋อ
ค่อยๆปรับลงนิดนึงครับเพื่อให้ร่างกายปรับตัวนะครับพอบางท่านพอโอ้โหพอได้ปุ๊บละคราวนี้โอ้โหฉันกลับไปปกติเลยโอ้โหคราวนี้ร่างกายเลยไปกันใหญ่เลยนะครับเพราะงั้นก็ต้องอาจจะต้องค่อยๆปรับครับในเรื่องของการปรับนะครับแล้วก็เวลาที่ทำโปรแกรมพวกนี้ครับจริงๆแล้วไม่อยากให้ทำต่อเนื่องนานเราทำเราก็ต้องมีสลับครับก็ต้องกลับมาปกติบ้างนะครับล่อหลอกแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่มันก็เหมือนกับเราไปออกกำลังกายครับไปบางทีเราไปเล่นในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยบ้างเราจะรู้สึกตื่นเต้นร่างกายก็โอ้โหเผาผลาญมากขึ้นแต่ถ้าเราทำแต่สิ่งที่เราคุ้นเคยบางทีมันก็จะเผาผลาญเท่าเดิมนะครับไล่ไปมันก็เหมือนกันครับร่างกายก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นครับ <laughs>
ครับ เต็มที่เลย <chuckles> ครับ ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับวันนี้เราได้เคล็ดลับดีๆแล้วก็เป็นเคล็ดลับที่สนุกสนานนะ555ในการที่จะลดน้ำหนักอย่างไรให้ปลอดภัยและได้ผลโดยไม่เกิด Yoyo Effect วันนี้ขอบคุณอาจารย์ต้นดรชลชัยอานามนาถอาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลครับโอกาสหน้าคงจะได้คุยในเรื่องราวอื่นๆกับอาจารย์ต้น
ครับ
แล้วได้สนุกกันอีกนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ต้นครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับยินดีครับ
แล้วกลับมาพบกับรายการ Well-Being สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้กับผมอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้องได้ในทุกแพลตฟอร์มของ Mahidol Channel คราวหน้าเราจะพูดคุยเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามนะครับวันนี้ผมอาจารย์เต้และอาจารย์ต้นลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พบกับ Well-Being สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Joox ดำเนินรายการโดยอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง